Sponsored by EA
แบบเซบี้อะไปหาเสื้อคู่ลลิสเพราะว่าลิสเนี่ยใส่ตัวนี้นานมากแล้ว <laughs> เขินจังเลย
รินเดเระจัง
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ The Sims 4 ภาคของลลิสกันอีกแล้วนะคะ และเรื่องนี้เนี่ยจะถึงวันเกิดของเซบี้แล้วค่ะลลิสก็เลยตั้งใจจะมาตกปลานะคะที่ทะเลเนาะ เพราะว่าเราจะนำไปทำอาหารซาชิมิค่ะทุกคน นี่ได้แล้วปลาอะไรอ่ะ เหมือนปลาหางนกยูงเลย จะบ้าเหรอฉันไม่ใช่หางนกยูงนะ หางนกยูงบ้านเธออยู่ในทะเลสิ แล้วมันเป็นปลาอะไรอ่ะ ตกได้หนึ่งตัวแล้วนะคะ โอเค อ่ะมันคือปลาหางนกยูงจริงด้วย ที่จริงแล้วเราตั้งใจจะมาจับปลาทูน่ากับปลาแซลมอนนะคะ แต่ดูเหมือนว่าคงไม่มาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่ที่ตกปลานะคะ นี่เราเดินทางมาถึงเกาะข้างนอกเมืองเลยนะ นี่น้องหมาไปไหน ลาลิสลักกี้หิว หิวเหรอ ทุกคนคะลาลิสตกได้หัวใจแห่งซูลานี่ค่ะ แล้วก็ตกปลาแบสได้นะคะ โอเค ฉันว่าฉันคงจะตกแซลมอนไปไม่ได้ล่ะ แต่ว่าพวกปลาก็ทำซาชิมิได้นะคะ ไม่ต้องห่วง เราก็ได้เนื้อปลาสดๆแล้วก็แล่ให้กับเซบี้เลยนะคะ เซบี้จะต้องดีใจมากแน่ๆ เป็นของกินแบบของโปรดของเซบี้เลย คุณยาย นางหนูนั่นมาตกปลาที่นี่อย่างนั้นเหรอ เขาอยากคุยกับลลิตชวนเคียร่ามาตกปลาด้วยกันนะคะ โอเค นี่ทุกคนต่างก็ใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ โอเค
No.
นี่เธออยากได้ โอ๊ะ เมื่อกี้ ตกได้สมบัตินะคะ นี่เธออยากจะตกปลาอะไรอย่างนั้นเหรอ อ๋อลลิตกะว่าจะมาตกปลาแซลมอนแล้วก็ทูน่าค่ะ จะปลาแซลมอนนะก็ลองไปตกกลางทะเลแล้วกัน ตรงนี้ก็อาจจะไม่มี คุณยายตกได้ปลาอะไรอะ งั้นเราจะต้องไป ลองที่กลางทะเลนะคะ <laughs> นี่คือปลาแซลมอน กลางทะเลที่นี่ตกได้เหรอคะ คิดว่าจะต้องมาตกที่นี่ซะอีก โห อะไรน่ะ ได้แต่ละอย่าง โห ว่ายน้ำเก่งมากเลยค่ะ อยู่ที่ ชนบทนะคะ ก็คือเล่นน้ำคลองค่ะ เล่นลำธารน้ำตกบ่อย ก็เลยว่ายน้ำทะเลนี่คือชิลๆเลย อันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศจากชนบทมาเที่ยวทะเลบ้างเนาะ ก็ถือซะว่าจะได้แบบว่ารีแลกซ์นะคะ <laughs> แต่อยู่ที่ชนบทก็ดีนะ เป็นห่วงไก่ที่บ้าน เดี๋ยวต้องรีบกลับไปที่บ้าน โอเค เราจะต้องนั่งเรือแคนูนี่ไปกลางทะเลเหรอเนี่ย แล้วก็ไปตกปลาเหมือนที่คุณยายบอกนะคะ จริงๆน่ะ ฉันหมายถึงว่าเธอจะต้องไปกลางทะเล ไม่ใช่แถวนี้น่ะ อ้าว ไม่ใช่แถวนี้หรอคะ ดูเขาอยากคุยกับลาลิสเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย โอเค เรียกให้คุณยายมาหา กลัวคุณยายจมน้ำจังเลย แต่ว่าเราก็ตรงนี้มันก็มีปลานะทุกคน ลักกี้ว่ายน้ำไม่เก่ง ลักกี้ลาลิสรอลักกี้ด้วย เอ็นดู มีแมลงวันตอมน้องอะต้องให้น้องไปอาบน้ำแล้วดูน้องว่ายสิคะ เอ้ยเอ็นดูอะ อู้บ้านตรงนี้จัดสวยจังเลยค่ะ มีใครอยู่ในบ้านบ้างนะ
Arishabor, Funo,
สวัสดีค่ะ
O'Neil, Hara Shuebi,
สวัสดีครับ ทุกคน
Yadavel,
ผู้ชายคนนี้อุ้ยทำไมมุมกล้องมันเป็นอย่างนี้
Pleba, Negra,
ผู้ชายคนนี้คือเอเลียสนะคะ
Viva Deso, Bonnie Mook,
และในที่สุดพี่ลินก็สั่งหนุ่มที่จีบได้มาอีกคนแล้ว
Uksapa,
อะ ทำอะไรอะ
Nabo.
อ้าว
Sabao, Floopy,
เป็นหนุ่มหน้าหวานนะคะเอเลียสเนี่ยเขาดูสวยมากเลยค่ะ
Luigi, Slap,
Saquinario
แบบสวยหล่อนะคะเหตุการณ์ที่ลาลิสเจอเอเลียสครั้งแรกนะคะ
Aragaba Benar. Tobada.
ก็
Parsife Probin,
มาที่กระท่อมของเอเลียส
Yamino, Bar Gorbane.
แล้วเอเลียสก็ถามว่า
Kirash Apswars Wasaba.
จริงๆฉันมีคำถามอยากจะถามเธอหน่อยน่ะ อะถามอะไรล่ะคะ เธอชอบบทประพันธ์หรือเปล่า
Fleba Zoo,
จริงๆลิก้าชอบอ่านนะ
Falabo, Sten Flappin,
แล้วชอบแนวไหนล่ะ บทประพันธ์น่ะ
Abinor,
คือถึงแม้ว่าใจของลาลิสเนี่
Misrat,
ยจะมอบให้เซปปี้นะคะ
Pimty Swibik, Skisnaplushi, Imas,
ไม่ใช่แค่มอบให้นะ
Hiru Stanzis, Stumsy Turup,
ล่าสุดคิมั่นกัน แล้วอะด้วยแบบมุก
Inea Hisla.
Azzy,
เซปปี้ที่โทรมาอะไรอย่างเงี้ย
Vepinonel, Akasari,
แต่ว่าเราก็อยากจะ
Oh.
Safur,
สร้างผู้ชายให้ครบทุกคนนะคะ
Enave,
อย่างที่พี่ลินบอก ตอนนี้ก็มีเซปบี้แซมหมอแล้วก็มีเอเลียสนะคะ
Mr. Palachaba, Shippy Shiftable, Nishkabal,
Oh.
เพิ่มขึ้นมา1คน
Maybe, Bene,
ลาลิสจะให้ของขวัญที่เราตกมาได้นะคะ หัวใจแห่งซูลานี่กับเอเลียสเนาะ
Maybe, Sapinario,
เพราะว่าเขาเป็นหนุ่มที่แบบว่าชอบแบบบทประพันธ์แบบว่าชอบนิยายอะไรอย่างนี้นะคะ
Benchip Balafor, Yoyim Shuka,
เป็นของ ขวัญที่มีค่าจริงๆเลยอะ่ะเธอให้ฉันจริงๆอย่างนั้นเหรอ
Oh, Pilpin Rangoya? Oh. Oberoi!
โอ้ไม่เคยมีใครให้ฉันแบบนี้
Zona.
Rinshup Shataub.
ทุกคนต่างมองว่าฉันน่ะไร้สาระ
It,
อ่ะ เขาดีใจใช่ไหม โอเค จริงๆก็ไม่อยากจะจีบหรอก อีเวนต์มันขึ้นมาพอดีอ่ะ ก็เลยบอกสักนิดหน่อยละกัน ระหว่างแซมกับ
Oh,
ลาลิสเนี่ยลดลงหมดเลยค่ะ
Besa,
อาจจะเป็นเพราะว่าเซบบี้เล่าให้แซมฟังอย่างที่พี่รินบอกอ่ะ
Kirasha, Chumpafona Fesh, Mila, Doda Vepi,
โอเค
Bishi Pinoisa Moikform, huh?
โปรยกระดาษสี นะคะ
Jessone Simba, <laughs>
แล้วก็ มีอะไรอีกบ้าง
Fleba Zoom!
มีส่งจูบด้วย อันนี้มาจีบเขา
Yeah.
ถึงที่นี่เลย
<laughs>
คือเอลเลียสเนี่ยชอบแบบความโรแมนติกหรือชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะคะเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะแบบคิดง่าย
No.
โอ
Falabo.
้ เอาเฮ้ย คุณหมอมาที่นี่ได้ไงอะเขารู้จักกันหมดเลยเหรอ ชาวเมืองที่นี่น่ะ อ้าวลาลิส ใครควรจะช็อกใครดี ระหว่างที่คุณหมอช็อกลลิสหรือลลิสช็อกคุณหมอ ไหนๆก็วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ลลิสก็อยากให้ของขวัญแก่คุณหมอค่ะ
Rezu. Uh-huh.
โอ้ดีนะที่เอเลียสหลับอยู่อ่ะ ไม่งั้นตีกันตายเลย
Skooma.
จะให้ทองฉันอย่างนั้นเหรอ บ้าน่ะมันแพงเกินไปหรือเปล่าลลิส ว่าแต่ช่วงเนี้ยเราไม่ได้เจอเลยนะ
Mommy.
ตั้งแต่ที่ฉันโทรไปถามเธอ
Ah!
เรื่องคุณนายขาย ของชำน่ะ เธอก็ไม่ได้ติดต่อฉันมาอีกเลย จะ ตอบว่ายังไงดีอะ
Nobi, nobi, nobi. Grabix Apleva Zarki.
เราจะบอกความจริงหรือเปล่าว่าเราเนี่ยมั่นแล้วอะคุณหมอวิตกกังวลมากเลยนะคะ
Ibadeso. Laminu. Uxapa.
พูดคุยเรื่องความฝัน
Sombisi.
เหมือนว่าสีหน้าของคุณหมอเขาจะไม่พอใจมากๆวิตกกังวล
Moibim Yasafena. Ibadeso. Aintrib Balafo Af.
มันไม่ใช่ความผิดของคุณหมอหรอก มันก็ไม่ใช่ความผิดของลลิสด้วย <laughs> จะพูดยังไงดี
Pagona. Ah.
อ้ำอ้ำอึ่งๆไปแล้วกันนะคะ ว่าแต่เธอจะใส่ชุดนี้ไปอีกนานแค่ไหนอ่ะ
Chubuda Jiffy Bazat Ane Be Bleef Dumais.
มันดูโป๊มากเลยนะ โอเคค่ะ เอามีอาหารเน่าเสียด้วย
Uh-huh.
ไปทำเนียน
Fubate? Shorbik.
ลิสขอตัวไปล้างจานแป๊บนะคะ
Fredoy Narble. Havershay.
2 ทุ่มแล้วเดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้วนะทุกคน
Sigona Teebs.
โอเค แย่จังเลยทำตัวไม่ถูกเลยอ่ะ ให้เราไปล้างจานที่ไหนคะ ข้างนอก มาทิ้งขยะ แบบไม่รู้จะทำยังไงดี หนีกลับบ้านเลยดีกว่า น่าจะปลอดภัยที่สุดนะคะ กลับบ้านค่ะ พรุ่งนี้วันเกิดเซฟปี้แล้ว <laughs> วันเกิดเซฟปี้มาแล้วค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันพูดคุยแย่งโจรสลัดด้วย ทุกคนดูความเสื้อคู่สิคะ แบบเซฟปี้อะไปหาเสื้อคู่ลลิส เพราะว่าลิสเนี่ยใส่ตัวนี้นานมากแล้ว <laughs> เขินจังเลย คือ มันตัดมาตอน <laughs> 2 ทุ่มได้ยังไง เพราะว่า ก่อนหน้านี้นะคะลลิสเนี่ยจะต้องไปเรียนรู้การทำซาชิมิซะก่อน ซึ่งมันจะต้องไปทานอาหารที่เมืองซานมาชูโนนะคะ ในภาค City Living เนาะนี่ไง นะคะ ได้เรียนรู้วิธีการทำซูชินะคะ โอเค ไป เซปปี้แล้วกอดได้แล้วแต่ป้า <laughs> โอเค เราจะนำไข่ไก่นะคะมาประกวดเนาะ ไข่ไก่แล้วก็ไก่นะคะ โอเค ไข่ทองคำ นี่ สุดยอดเลย แล้วก็ลลิตนำไก่มาด้วยค่ะ ไปส่งเข้าประกวดนะคะ มาดูว่าลิตจะเอาไก่ตัวไหน <laughs> ลลิตนำไก่ปีศาจนะคะ มาประกวด <laughs> นี่ตรงนี้มีไก่ขาวนะคะ แล้วก็ไก่น้ำตาล แต่นี่คือ ไก่ นี่คือไก่ปีศาจ แบบว่าตาลุกเป็นไฟ ฉันพร้อมที่จะแปลงร่างเป็นไททันแล้ว อย่าดื้อนะเจ้าไก่ปีศาจ จะแปลงร่างแล้ว มีใครมาทักทาย ชมเชยสิ่งเข้าประกวดนะคะ โอ้เขามาถ่ายรูปไก่ปีศาจด้วย ฉันละบอกตรงๆเลยนะ
Haga, Ritz.
นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นไก่ปีศาจ
Ah, Larson.
ว่าแต่มันไม่จิกกัดเธอเลยเหรอ ทุกคนกำลังจะถ่ายรูปเลยแล้วดูดีเซบี้ ดีด้วยแก่ของคุณชนะรางวัลที่ 1นะคะ
Ah, Ziwa.
โอเค เราได้รับหัวหอมกับมันฝรั่งแล้วก็ริบบิ้นมานะคะ
Abba. Kissape.
อย่างละ1 อัน
No.
ไปค่ะกลับบ้านกัน
Oh boy.
เซบี้ขอโทษด้วยนะ
Zaphis Wanifez Wano.
ที่จริงวันนี้ก็อยากจะอยู่กับเธอทั้งวันน่ะ
Onabur. Banale.
Happy Birthday นะ
Bipitem Quexenas, huh?
เขามีของขวัญมา ให้เธอด้วยล่ะ ไปที่บ้านลลิกัน
Webijelja.
<laughs> ทุกคนมันจะเที่ยงคืนอยู่แล้ว
Knot Sibe. Yasinarp?
คืออาหารพวกพื้นเมืองอะไรพวกนี้ที่มากับภาค City Living เนี่ย คือเราจะต้องไปกินก่อนนะ ถึงจะทำได้นะคะ โอเค ใช้ปลาชนิดใดก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้วาซาบินะคะ นี่เราทำขนาดครอบครัวได้เลยค่ะ มาเลย เอ๊ะ ลืมบอกให้เซบบี้อยู่ที่นี่อ่ะ นางจะกลับมาก่อนหรือเปล่านะ เดี๋ยวถ้าเกิดลลิสหยุดทำกระทันหันได้ไหม
Uh-huh.
เซบบี้ทำอะไรอยู่เหรอ
Bid?
หูเล่นเกมอยู่นะคะ เกมอะไรอ่ะ เซบบี้เขาชอบเล่นเกมมากๆเลย จะเป็นพวกสายไฟอะไรพวกนี้นะคะ ขอให้ค้างคืนอยู่ไหน นี่ชวนให้ค้างคืนอยู่ด้วยกันนะคะ
Bobana.
คืนนี้ก็นอนที่นี่นะ
Gambara.
ถึงเธอไม่ชวนอ่ะฉันก็กะว่าจะนอนอยู่แล้วแหละ
Ooh, Kidepta.
<laughs> อย่าเพิ่งหลับนะ อย่าเพิ่งหลับ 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 มาค่ะ เราจะมาทำซาชิมิกันนะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ แค่หั่นเนื้อปลานะคะ
Jump jump.
ที่เราตกมาได้เนาะ แค่นั้นเอง แล้วเดี๋ยวเราก็กินกับโชยุกับวาซาบินะคะ เสร็จยัง รีบทำเร็วละลีสเป็นของโปรดของเซบบี้เชียวนะ ไม่นะเซบบี้จะขึ้นไปนอนแล้ว
You.
ทำไมมันแบบตะลายอย่างนี้เนี่ย <laughs> มึน จะเสร็จแล้วทุกคนนิดเดียวเอง ลาลิส
Ah.
ทุกคนคะ เมื่อไหร่
Ah. Woohoo!
แบบโชว์ skill นะคะ ดูดิใช้มีด ผู้ชายมีดไปนอนแล้ว
You!
ผมไปจะควงมีด เสร็จแล้ว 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 นี่ทุกคน น่ากินไหมคะ
Mondo.
มีวาซาบิด้วย นี่มีแซลมอนทูน่านะคะ แล้วก็สีชมพูอะไรวะ
Melisnifa.
โอเค เรียกให้มากินนะคะ
Drishy!
เดี๋ยวเช็ดก่อน เซบี้ ไปกินด้วยกัน ตอนนี้ใช้ตะเกียบเป็นหรือเปล่าเนี่ย
Oh, Gamus.
เหมือนว่ายังใช้ตะเกียบยังไม่เก่งเลยอะเซบี้บอก
<sighs>
โห นี่มันซาชิมิของโปรดของฉันเลย
Unro.
ทำไมเราไปนั่งไกลจังคะ
Ah, Dippin.
เรากินหมดแล้ว โห เซบี้ใช้ตะเกียบไม่เป็น
Dufka.
คุณภาพดีเยี่ยมนะคะ ลาลิสก็ไม่คิดว่าตัวเองจะ
Huh?
เอ๊ะ เพิ่งเห็นปากเซบี้ ปากไปโดนอะไรมา มีรอยเลือดอยู่นิดหน่อยนะคะ
Oh.
นี่เอาซูชิมาตั้งตรงนี้เลยได้ไหม ทำไมเลื่อนมาไม่ได้อะ อ๋อมันตั้งไม่ได้ละ ทุกคนดูสิคะ น่ากินมากโอเคเดี๋ยวเราจะเอาซูชิใส่ตู้เย็นนะคะ โอ้เซบี้ปวดห้องน้ำ อะไรอะ โอ้น่ารักน้องมาเล่นด้วย เราไปนอนกันดีกว่า <laughs> เป็นวันเกิดที่ดีจริงๆเลยอ่ะ ถึงจะง่วงมากก็เถอะตี 3ค่ะกว่าจะให้แบบเซบี้มาแบบว่า กินได้ โอเคเราขึ้นมานอนกันดีกว่านะคะ นอนตอนตี 4น่ะน้องกระต่ายฮะเดี๋ยวนะ เซบี้
Boy.
ให้ตายเถอะ บ้าไปแล้ว เราจะไม่มีเหตุการณ์ความรักกับคนอื่นเลยใช่ไหมคะ
Chima.
จริงๆเนี่ยพี่ลินตั้งใจไว้ว่าจะให้ลาลิสเนี่ย มีลูกเป็นชื่อสาวๆในเมืองนะอย่างแบบว่าเพนนีอาบิเกลอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นแบบลูกลาลิสนะคะ
Boy.
ก็ดูจะน่ารักดีไม่เอาอย่าท้องนะอย่าเพิ่งท้องตอนนี้ <laughs> ยังไม่ได้แต่งงานเลย
Vano.
โอเค หลับไปเลยนะคะโอ้ยยังไม่ได้เอาไก่ออกมาเลย ไก่อยู่ในช่องเก็บของ นั้นอยู่ไหนแล้วเฮ้ยนี่เราได้ริบบิ้นประกวดไก่อันดับหนึ่งโชว์เลยดีกว่า โอ้โหก็ไม่ต้องนอนกันละมั้ง6 โมงแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ขนมน้องนะคะเป็นขนมที่ ขนมเปี่ยมเสน่ห์อันนี้ต้องทำอีกแล้วเลยเนี่ยคือให้ไก่มีโอกาสแบบว่าฟักไข่อ่ะน่าจะเป็นเปี่ยมเสน่ห์นะคะต้องใช้อะไรบ้างอะจำไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> เปี่ยมเสน่ห์จะต้องใช้แยมสตรอเบอรี่นะคะโอเค เดี๋ยวเราซื้อแยมเอ้ย เรามีสตรอเบอรี่ป่ะเนี่ย <laughs> ไม่มีอีก ต้องสั่งละสั่งสตรอเบอรี่นะคะ ร้านขายของชำ Delivery นะคะร้านของชำวันนี้มีสตรอเบอรี่หรือเปล่า โอ้มีแต่ราสเบอร์รี่เชอร์รี่ ไม่มีสตรอเบอรี่นะคะที่จริงสตรอเบอรี่ไปที่เมือง City Living เนี่ยซื้อได้แล้วอ่ะแต่ขี้เกียจไปละ โอเคเราจะ ซื้อพวกเมล็ดพืชนะคะ นี่ผลไม้สำหรับมือใหม่นะคะเหมือนเป็นกาชาทุกคนซื้อมาแล้วก็ต้อง แกะ โอเคเปิดซองเมล็ดพืชเป็นไงบ้างเจ้าลามะ ได้กล้วย ได้องุ่นโห เปิดอีกอะ ไม่ได้สตรอเบอรี่ มันเป็นขนมที่แบบ ถ้าให้เรามากินอ่ะจะมีแบบขนชมพู แล้วก็วัวก็จะมีนมชมพูนะคะ เป็นนมเย็นเลย แต่ถ้าให้ไก่กินอ่ะ ก็จะมีโอกาสที่จะแบบว่าไข่ที่ออกมาเนี่ยจะสามารถฟักได้นะคะ อยากได้ไก่ปีศาจอีกตัว ต้องไปซื้อที่นู่นเหรอ โอเค นอนหลับ ทำไมต้องไปลงนอนโซฟานอนด้วยกันก็ได้ โอเคค่ะ ไม่ได้นอนเลย กลับแล้วอ้าว
Yibs.
สกปรกอีกแล้ว ในที่สุดก็มีสตรอเบอรี่ขายนะคะโอเคต้องรอเช้ามันไปมันถึงจะสุ่มแต่ทุกคนดูดิ ขายแค่แบบหนึ่งอะจำกัดในการขายนะคะ โอ้โห จะซื้ออะไรอีกดีเนี่ย ต้องการแค่สตรอเบอรี่เฉยๆ เพราะว่าจะทำยามนะสิ โอเคซื้อแค่สตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ ไม่รู้จะซื้ออะไรต่อ โอเค เดี๋ยวรอเขามาส่งนะคะ เอาหลับอีก หลับทั้งวันทั้งคืน นี่มาแล้วมาแล้ว เอารับของได้ไหมเนี่ย อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราทำแยมกัน น้องลักกี้ อ่ะ ลักกี้รับแทนไปแล้ว
Oh.
So so. <laughs>
ลักกี้
Who's that Yankee?
ลัก
Yankee?
Ah, Rochi.
กี้รับแทนไปแล้วเหรอ อะไรเนี่ย อุนจิ เดี๋ยวนะ ขายตั้ง1 บาท ลักกี้เดี๋ยว ขโมย เอาทำไงอะ อ๋อ ยังอยู่นี่นะคะ
Oh, I'm far.
โอเค อุ้ยน้องกระต่าย น่ารักมากเลย หยงหยงหยง โอเค
Chum chum.
เรียบร้อยนะคะ ได้แยมมาแล้ว โอเค เก็บใส่กระเป๋า มีบินวันนี้ อ้าว ยังไม่เสร็จ
Once her distill.
ต้องแยมมาอุ่นก่อน แล้วก็สร้างขนมสัตว์นะคะ นี่ขนมเปี่ยมเสน่ห์ ได้ละ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องไก่ปีศาจกิน พี่ลินอยากมีไก่ปีศาจอีกหนึ่งตัว เสร็จเรียบร้อย โห แล้วคือ ไก่หิวมาก <laughs> ไก่ปีศาจอยู่ไหน โอเค ให้ขนมนะคะ ขนมเปี่ยมเสน่ห์ โอกาสได้ไข่ที่ฟักได้เพิ่มขึ้นนะคะ โอเค มาเลย ลิสไก่หิวข้าว เซปปี้ โอ้ยเซปปี้โทรมา แล้วให้ไก่ก่อน นี่สีชมพูนะคะ โอ้ มาดูกันว่าพรุ่งนี้น้องจะออกไข่ที่ฟักได้หรือเปล่า ไก่ตัวอื่นเดี๋ยวโกรธแล้วนะ ไม่ให้ข้าวสักทีเนี่ย โอเคโปรยอาหาร
Kobe Bora.
นี่หิวข้าวกันใหญ่เลย
Ah.
อ้าวเก็บไข่ได้แล้วเหรอ
<laughs> Amoeba!
ไหนเก็บไข่สิ เก็บไข่พิเศษได้4ใบ ไข่หินเหรอ กับไข่ทองคำ เอา ไข่หินเก็บไม่ได้เอาไว้ทำอาหารแล้วกัน เอาอันนี้ไข่อะไรเนี่ย ทุกคนค่ะลลิสสูญเสียไลฟ์สไตล์โสดแล้วไงใครแคร์ไปนะคะ โอเค กลายเป็นได้ไลฟ์สไตล์ใหม่ก็คือว่าชอบสุงสิง ชอบอยู่กับผู้คนอะไรอย่างนี้เหรอ เอ้ย ไม่สนแล้วอ่ะ ไม่นะ เช้าวันใหม่ค่ะ ไม่ใช่เช้าล่ะ ต้องบอกว่าบ่ายวันต่อมานะคะ โอเคลลิก็พาลักกี้มาเดินเล่นนะคะ ทำไมน้องเห่าอย่างนั้นน่ะ เห่าตลอดเลยอ่ะ คือจริงๆตั้งใจจะมาเล่นน้ำกับน้องนะคะ เพราะว่ารอบก่อนเนี่ยน้องเล่นน้ำทะเลใช่ไหม คือน้ำทะเลเนี่ยมันเค็มแล้วน้องหมาก็แบบ มันไม่ดีต่อน้องหมาก็เลยมาเล่นลำธารดีกว่า แต่
And the bee.
<laughs> ลัคกี้ แล้วใครโทรมาอีกเนี่ย นัดหมายรับส่งเรียบร้อยแล้วอย่าสาย อะไรอ่ะ โอ้ยชอบโทรมาแกล้งเหลือเกิน ลาลิถูกแกล้งถูกหลอกให้โอ้โหนางโมโห นางโมโห นี่เราให้ความสำคัญแก่สัตว์เลี้ยงของเราทุกตัวนะคะนี่ก็พาลักกี้มาเดินเล่น แต่เดี๋ยวว่าเกิดจะปล่อยน้องอ่ะ ไม่มีปล่อยน้องหรอ feel แบบว่าเล่นน้ำกับหมา happy มากๆเลยสำหรับ คนที่รักเจ้าตูบนะคะ <laughs> ไปแข่งว่ายน้ำกันลักกี้ ลาลักกี้ด้วย น่ารักอะไรอย่างนี้ โอ้ชีวิตนี้ไม่ต้องการแล้วละ ลาลักกี้ไปไหนอะ น้องก็น่าจะว่ายเล่นของน้องนะคะใน ลำธารเนาะ ดูตารางงานหน่อยแล้วกัน ไม่ได้รับงานอะไรเลย
Lunkes, Yakana!
ตอนนี้ทางค่ายมีงานอะไรบ้างคะ เปลวไฟในพงไพรค่ะ น่าสนใจดี
Earth.
อ้าวเราเจอใครเนี่ย
Laura Douche.
เอลเลียต
Hmm.
บังเอิญจังเลยนะที่มาเจอที่นี่น่ะ
Climble.
จริงๆมันก็ไม่ได้บังเอิญขนาดนั้นหรอก
Falabalo.
ฉันตั้งใจจะมาที่นี่น่ะ
Ooh, Harpy.
ก็
Bzrik,
ได้ยินมาว่าเธออยู่ที่ชนบทแห่งนี้
Hapiam, Wanafesh, Majelna,
ฮะ
Barove Sons and Gorch,
ได้ยินมาจากไหนหรอ
Marco,
พอดีว่าฉันไปเจอไอจีของเธอน่ะ
Wafatub, Muchipichi, Mastisquapina.
Simona
ซิม
Oh.
Cero.
สตาแกรมเหรอ
Nisa Feba.
ต้องพูดว่า
Simona Blee.
Smaps.
Rim.
IG ปะซิมสตาแกรมไม่ใช่
Sequinario.
IG ไม่ใช่อินสตาแกรมนะคะ
Falabo. Stump Laughing.
โอเค
Shabini Janib,
เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าเธอเนี่ยก็ถ่ายโฆษณา
Yibs, Freenip,
ก็ว่าทำไมถึงคุ้นหน้าเธอ
Clevite Demiscos,
Uh-huh.
Squaz, Hirus Skansis, Stumsy Turup,
แล้ว ว่าแต่เอเลียส
Grenea Hislop.
ตั้งใจมาหาฉันเหรอ
Hoopate.
จริงๆก็
<laughs> Doroy.
ทุกคนคะ
Rikoshima?
เรายังคุยไม่จบเลยเมื่อกี้
Oh, Tinkwell.
เฮ้ยแต่เอลเลียตเขาดูสูงนะเนี่ย
Ah.
สูงกว่าลลิตอีกนะคะลลิตได้รู้ว่าเอลเลียตเนี่ยเป็นหนอนหนังสือ
Uh-huh. Lasari. Babi.
ยังไม่ตอบคำถามเลย จริงๆแล้วตั้งใจมาหาลลิตหรือเปล่า ก็มาหาเธอด้วยแล้วก็โอ้ผู้ชายไปอีกแล้ว แล้วก็จะมาหาแรงบันดาลใจด้วยน่ะ คือคุยคนเดียวเหรอคะ หรือผู้ชายวิ่งไปรอบสองแล้ว ภาพก็จะวิ่งตามเขานะคะว่าเขาจะไปที่ไหนแล้วสิ่งที่เขาไปก็คือ บาลลิตค่ะ <laughs> อย่าบอกนะว่าโหคนทุกคนเลย จะต้องมาเล่นโน้ตบุ๊กลลิตเนี่ย อะ เหมือนได้ยินเราดุ <laughs> ดุปุ๊บนะคะลุกขึ้นเลย เหมือนรู้ว่าแบบมีใครแอบดูฉันหรือเปล่า ส่วนลักกี้นะคะก็กำลังวิ่งเล่นอยู่เลย วิ่งกลับบ้านแหละ ก็สำหรับ part นี้นะคะ ต้องขอตัวจบกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิลินเดเล่จัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์